กลับเข้ามาพบกับรายการ Vintage Hit Song กันต่อนะครับ ในเรื่องพระนนท์คำหลวงอธิบายความงามของนางทมยันตีเอาไว้ว่า ฝ่ายนางทมยันตีมีโฉมโฉมเฉิดเลิศโสภา พร้อมสง่าบริบูรณ์ยศ สำรวยสดสิริวิลาสในโลกธาตุทั่วไป ไม่มีเสมอเสาวภาค นารีนาคเอวกลมกล่อม ย่อมปรากฏ ยศลือชา อันดวงสุดานั้น ถับถึง ซึ่ง เอ่อซึ่งชนม วัยอันแง่งาม นางทมยันตีได้ชื่อว่าเป็นคนจงรักภักดีบ่มิเสื่อมทราม แม้ขณะที่พลัดพรากจากบ้านเมืองมาใช้ชีวิตอย่างลำบาก ก็คอยปฏิบัติ พระนนท์เป็นอย่างดี ครั้นจำต้องแยกจากพระนนท์นาง นางก็ต้องออกเดินทางตามหาสวามีไปในป่า แม้ชีวิตอย่างยากลำบากเผชิญอันตรายมากมาย แต่ด้วยความห่วงหาอาลัยจึงพยายามตามหาพระนนท์อย่างที่สุด หวนคิดจิตก็โศกวิโยคผัวตัวอยู่ไกล ผิวพรรณอันผ่องใสก็สลดหมดเลือดลง มีกรรมเจ้าจำจรจึงบังออนจรฝ่าดง โอ้เหนื่อยเมื่อยทั้งองค์อีกมิหนำช้ำอุลา เดินพลางทางควรคล่ำล่ำถึงพระพัสดา เดินย่างหว่างมักคาถึงฉายาอโศกภัยนะในเรื่องเนี่ยจะเห็นได้ว่า เอ่อถึงน้ำจิตน้ำใจของนางทมยันตีอย่างมากนะครับ เป็นนางในวรรณคดีที่มีความเข้มแข็งมานะบักบั่นภาคเพียร นะเพียรพยายามแล้วก็ทรหดอดทนไม่น้อยไปกว่าชายใด ดังใน อภิปรายในลักษณะประพันธ์ถึงรัชกาลที่หก นะซึ่งรัชกาลที่หกทรงอธิบายความหมายชื่อของนางทมยันตี แปลว่า ข่มชาย นะฮะก็คือให้ชายยำเกรงเพื่อเคารพในธรรมะแห่งนาง เป็นนามแห่งธิดาท้าว ภีมราชผู้เป็น ผู้ได้เป็นมเหสีพระนนท์ นะ นี่ก็คือนามปากกาทมยันตีจากนางทมยันตีเรื่องพระนนท์คำหลวง นางผู้รักซื่อสัตย์ และมั่นคงต่อสวามี และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดนะครับที่ทางรายการ Vintage Hit Song นำมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังให้ติดตามกัน วันนี้เวลาหมดหมดเวลาครับ ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ